สปอยด่วนวันพีซตอนที่ 1008 เฉลยแล้วตัวตนที่แท้จริงของโคซุกิโอเด้ง สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่อง One Piece ทั้งหลายเลยสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นสปอยด่วนนะครับของ One Piece ตอนที่ 1008 นะครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่าในตอนนี้นะครับจะมีการเฉลยแล้วแหละครับว่าตัวตนที่แท้จริงของโคสกิโอเด้งนั้นสรุปแล้วตัวจริงหรือตัวปลอมแต่ก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มนะครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณปัจจุบันนี้ลง3ช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Fanpage นะครับแล้วก็แอป Bilibili สามารถรับชมได้3ช่องทางเลยและเรานะครับไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนะครับสปอยด่วนวันพีซตอนที่ 1008 กันเลยดีกว่าสำหรับชื่อตอนนี้นะครับจะมีชื่อตอนนะครับว่าหัวหน้ากองโจรอาชูราโดจิโดยในตอนนี้นะครับก็เป็นการตัดฉากกลับไปนะครับที่การต่อสู้กันนะครับระหว่างนะครับโจรสลัดหน้าใหม่ที่ปะทะนะครับกับโจรสลัดหน้าเก่านะครับก็คือยุคสมัยใหม่ปะทะกับยุคสมัยเก่าเราจะเห็นว่านะครับไคโดในตอนนี้นะครับจะเป็นร่างนะครับไฮบริดของเขาซึ่งในสปอยก็บอกเลยแหละครับว่าเราจะได้เห็นนะครับร่างไฮบริดของไคโดนะครับจากที่ก่อนหน้านี้เป็นเพียงแค่เงาตะคุ่มตะคุ่มดำๆเท่านั้นใช่ไหมแหละครับแต่ว่าในตอนนี้นะครับพวกเราจะได้เห็นแบบจัดเต็มแน่นอนและเราจะได้เห็นการจับคู่การต่อสู้กันอีกหนึ่งครั้งนะครับโดยคิดนั้นจะร่วมมือกับคิลเลอร์ในการต่อกรกับแม่ใหญ่บิ๊กมัมส่วนลูฟี่นะครับจะร่วมมือกับโซโลนะครับในการต่อกรกับไคโดนะครับซึ่งก็ถือว่าน่าสนใจเลยนะครับมันเหมือนกับว่ากลุ่มโจรสลัดด้วยกันเองนะครับในการร่วมมือในการจัดการ4จักรพรรดิอย่างกลุ่มโจรสลัดคิดนั้นนะครับที่มีคิดกับคิลเลอร์เนี่ยก็คือในการร่วมมือกันในการต่อกรกับบิ๊กมัม1ใน4จักรพรรดิแล้วก็ลูฟี่กับโซโลนั้นกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนะครับก็ร่วมมือกันในการจัดการไคโดโดยสาเหตุที่แยกออกเป็น2ฝั่งแบบนี้นะครับก็เป็นแผนของลอนะครับเพราะว่าการให้4จักรพรรดินั้นอยู่ด้วยกันในการต่อสู้นั้นคงเป็นเรื่องนะครับที่มันยากลำบากแบบสุดๆโดยลอก็เลยเสนอแหละครับว่าให้แยกออกมานะครับเป็นคนหนึ่งโซโลนะครับก็เห็นด้วยกับสิ่งนี้ส่วนคิดก็บอกเลยแหละครับว่าไอ้พวกแกทั้งสองคนนั้นน่ะถ้าอยู่อย่างนี้เนี่ยมันนรกชัดๆเลยนี่ว่าลูฟี่ก็เลยบอกเลยแหละครับว่าเขาเนี่ยอยู่ในนรกนะครับมาหลายรอบแล้วเฟ้ยก็เหมือนเป็นการขิงกันนั่นแหละครับแล้วก็จะเป็นการแยกคู่ทางด้านการต่อสู้และเหตุการณ์นะครับก็ถูกตัดฉับไปหลังจากที่พวกเรานะครับทราบมาในตอนที่ 1007 นะครับอยู่ดีๆโคซุกิโอเด้งนั้นก็ปรากฏตัวขึ้นนะครับต่อหน้าต่อตาทุกคนก็เล่นเอานะครับเหล่า9ปลอกดาบแดงนะครับถึงกับดีใจและก็ไม่อยากจะเชื่อสายตาตนเองนะครับว่านายของตนเองนั้นอย่างโคซุกิโอเด้งได้กลับมาจากความตายเมื่อ 20 ปีก่อนแถมมานะครับในเวอร์ชั่นแบบหนุ่มสุดๆเลยล่ะโดยโอเด้งก็บอกเลยแหละครับว่าเขามาที่นี่ได้เนื่องจากว่าพลังผลปีศาจของโทคินั่นเองในการส่งตัวเขามาที่นี่เผื่อใครไม่ทราบนะครับโทคิเนี่ยก็คือเป็นเมียของโอเด้งมีพลังผลปีศาจนะครับที่สามารถส่งคนมาที่อนาคตได้แต่1ใน9ปลอกดาบแดงอย่างอาชูราโดจินะครับอดีตหัวหน้ากองโจรนั้นนะครับรู้สึกว่ามันทะเม่งทะเม่งเขาไม่เชื่อเด็ดขาดเลยนะครับว่าบุคคลที่อยู่ต่อหน้าเขาจะเป็นนายเหนือหัวของเขาอย่างโคซุกิโอเด้งจึงทำการนะครับฟันเข้าไปนะครับที่ร่างของโอเด้งอย่างเต็มแรง ปรากฏว่านะครับร่างที่ฟันไปนั้นนะครับกลับไม่มีเลือดนะครับออกมาเลยนะครับก็เล่นเอางงกันเลยใช่ไหมล่ะครับและก็เป็นการเฉลยเลยแหละครับว่าไอโคซุกิโอเด้งที่เห็นนั้นเป็นภาพวาดนะครับของเจ้าคันจูโร่นะครับซึ่งมันก็หมายความว่าเจ้าคันจูโร่นั้นยังไม่ตายนะครับโอ้โหมันจะรอดชีวิตมาได้ยังไงในตอนนั้น ก็อาจจะเป็นเพราะว่าคันจูโร่นั้นอาจจะใช้แผนการอะไรของมันก็ได้นะครับในการหลอกลวงนะครับทางด้าน9ปลอกดาบแดงนะครับเพราะก่อนหน้านี้เรานะครับก็จะทราบว่าคิคูนั้นเป็นคนฆ่านะครับคันจูโร่ไปนะครับผลปรากฏว่ามันเป็นแบบนี้เนี่ยมันเป็นเพราะอะไรกันแน่ยังไม่ได้มีการเฉลย และในตอนนี้นะครับก็ได้มีการเฉลยอีกแล้วครับว่าเจ้าโชกุนโอโรจินั้นนะครับที่ก่อนหน้านี้นะครับถูกไคโดนั้นบั่นคอนะครับก็คือหลายคนก็คิดว่าตายแน่นอน แต่จริงๆแล้วนะครับเจ้าโชกุนโอโรจินั้นมันยังไม่ตายนะครับยังมีชีวิตเหลือรอดอยู่นะครับแล้วก็อาจจะเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังนะครับแผนการตรงนี้ก็เป็นไปได้ และในตอนนี้นะครับก็มีการบอกแหละครับว่าจะมีฉากบางฉากนะครับของโมโมสุเกะและก็ยามาโตะด้วยนะครับแต่ก็ยังไม่ได้บอกนะครับว่าเป็นฉากอะไรกันแน่ ก็อันนี้นะครับเป็น spoil ด่วนนะครับของวันพีซตอนที่ 1008 นะครับก็ยังไม่ได้มาแบบตัวเต็มนะครับซึ่งเชื่อว่าอีกวันหนึ่งสองวันนี้นะครับตัวเต็มของ spoil นะครับก็น่าจะมานะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าครบเลยนะเป็นการเฉลยนะครับว่าโอเด้งนั้นสรุปแล้วเป็นใครนะครับก็อย่างที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านี้ โอกาสที่จะเป็นโอเด้งตัวจริงนั้นมันค่อนข้างจะน้อยนะครับเนื่องจากว่าพลังผลปีศาจของโทคินั้นไม่น่าย้อนอดีตได้ น่าจะมาอนาคตมากกว่านะครับเพราะเราก็เห็นฉากการตายของโอเด้งนะครับแบบจัดเต็มไปแล้วนะครับโอกาสการมาก็เลยน้อยมากๆเลยนะครับสรุปว่านะครับในตอนนี้เราจะทราบว่าคันจูโร่กับทางด้านนะครับโชกุนโอโรจินั้นยังไม่ตายโอเคแล้วกันนะครับเหมือนเดิมหากมี spoil ด่วนมา spoil แรกนะครับเราจะทำถามตอบท้ายคลิปนะครับเป็นการแบบว่าพูดคุยกับคนในช่องของเรา ใครที่คอมเมนต์มานะครับทุกคนเนี่ยมีโอกาสหมดเลยนะครับเพราะว่าจะทำการสุ่มในการตอบคำถามโอเค เพื่อไม่เสียเวลานะครับเราไปดูกันดีกว่านะครับว่ามีคำถามไหนน่าสนใจกันบ้าง เริ่มต้นที่คำถามแรกนะครับของคุณอัตพลคงสวัสดิ์นะครับรออาจจะมอบชีวิตให้ลูฟี่เพื่อให้ลูฟี่อายุน้อยลง เพราะขั้นตอนการรักษาของอีวานคอฟอิมเพลดาวบวกมารินฟอร์ดรออาจจะมอบชีวิตให้ลูฟี่เพราะลูฟี่อายุน้อยลง ไม่ค่อยเข้าใจกับคำถามนะครับผมเดาว่านะครับจะหมายถึงนะครับว่ารอนั้นก็คือจะมอบชีวิตให้กับลูฟี่ใช่ไหมเพราะว่าอายุลูฟี่ในตอนนี้เนี่ยมันน้อยลงนะครับก็คือถูกหักอายุไปนะครับจากเหตุการณ์ที่อีวานคอฟทำการช่วยเหลือ ก็จริง ๆ แล้วเนี่ยการที่ว่ารอนั้นจะมอบอะไรแบบนี้ให้กับลูฟี่ถามว่าลูฟี่จะรับไหมเนี่ยผมว่าคนอย่างลูฟี่ไม่น่ารับนะครับแต่ว่าหากจะเป็นเหตุการณ์ที่มันด่วนจริง ๆ หรือเหตุการณ์นะครับที่รอนั้นก็คือไม่สอบถามลูฟี่และเดี๋ยวฉันจะให้ชีวิตอมตะของแกเองนะครับมันก็จะเป็นเหตุการณ์ตรงนั้นมากกว่า แต่มันก็จะดูแปลกๆนะครับมันเป็นเพียงแค่พันธมิตรโจรสลัดกันเท่านั้นไงมันไม่ได้แบบว่าเป็นคนในกลุ่มที่จะมีความสัมพันธ์กันนะครับในการมอบชีวิตของตัวเองให้ขนาดนั้น แต่โอกาสก็เป็นไปได้นะครับไม่ใช่แบบว่าไม่มีโอกาสเลยนะครับในประเด็นนี้คำถามต่อไปของคุณอะไรเมื่อไหร่นะครับถ้าซาโบตายคนเขียนนี้ใจร้ายสะดุสะดุที่เขียนให้พี่ชายตัวเองต้องตายทั้งสองคน แค่เอสตายคนเดียวยังไม่พออีกเหรอจะทำร้ายจิตใจลูฟี่ไปถึงไหน น่าจะหมายถึงว่าใจร้ายสุดๆใช่ไหมล่ะครับ ก็จริงๆถามว่าซาโบจะตายไหมก็เอาจริงโอกาสมันไม่ตายมันก็เยอะนั่นแหละครับเพราะว่ามันก็จะซ้ำรอยกันใช่ไหมกับเหตุการณ์ของเอสแต่ก็อย่างที่ผมพูดไปแหละครับว่าซาโบก็เป็นตัวแปรสำคัญด้วยเช่นกันแต่ผมเชื่อว่าไอ้ข่าวที่ว่าซาโบนั้นมีอะไรไม่ดีนะครับในเหตุการณ์นะครับในเมริจัวนั้นไม่น่าจะเป็นข่าวเกี่ยวกับการตายของซาโบนะครับน่าจะเป็นข่าวอย่างอื่นมากกว่านะครับแต่มันก็คงจะเป็นสถานการณ์นะครับที่ไม่ดีด้วยเช่นกันมาต่อที่คำถามต่อไปนะครับของคุณ 121 เจษฎากรเข้าใจแล้วทำไมอาคาอินุไม่ให้คิซารุไปวาโนะในโลกโจรสลัดไม่ควรเอาตำแหน่งไปเปรียบเทียบกับอย่างอื่นอาจจะคางเหลืองไม่รู้ตัวก็จริงๆแล้วนะครับประเทศวาโนะแห่งนี้ถึงแม้จะเป็นประเทศปิดนะครับแต่ซามูไรเนี่ยก็สร้างชื่อมาตลอดเลยไม่ว่าจะเป็นทางด้านของริวมานะครับในอดีตนะครับหรือโอเด้งเนี่ยที่เคยเป็นลูกเรือนะครับของหนวดขาวกับทางด้านของโรเจอร์นั้นนะครับชื่อเสียงเนี่ยมันสุดๆอยู่แล้วนะครับก็เลยไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่อาคาอินุนั้นนะครับไม่อยากให้แบบว่าลูกทีมของตัวเองนะครับต้องไปเสี่ยงนะครับกับเหตุการณ์อะไรแบบนั้นมาต่อที่คำถามต่อไปนะครับของคุณสมเกียรติเชษชู เลลี่ใช้ริโอได้ปะครับใช้ได้นะครับริโอก็คือฮาคินั่นแหละครับแต่ในประเทศวาโนะเขาจะเรียกว่าริโอนะครับส่วนฮาคิเกราะขั้นสูงๆนะครับที่ลูฟี่ใช้ได้ในตอนนี้นะครับเชื่อได้เลยแหละครับว่าซิลเวอร์เรลี่ใช้ได้แน่นอนนะครับเป็นระดับปรมาจารย์ในการใช้ฮาคิขนาดนั้นนี่มาต่อที่คำถามต่อไปนะครับของคุณ P10 ลุงเลลี่สามารถจัดการไคโดได้ไหมครับช่วง peak ๆนะครับเชื่อว่าจัดการได้แน่นอนนะครับแต่ถ้าพูดถึงปัจจุบันนี้ด้วยความแก่ตัวของลุงแกนะครับการจะต้านทานคนระดับพลเรือเอกยังลำบากเลยในตอนนี้ก็เลยคิดว่านะครับน่าจะไม่ได้แล้วแหละครับแต่อย่างที่ผมพูดไปแหละครับว่าแต่ละคนนั้นมันจะมีช่วง peak ของตนเองในเรื่องวันพีซด้วยความที่ว่าลุงนั้นอายุ70 กว่าๆแล้วนะครับมันไม่น้อยเลยนะครับการที่คนแก่ตัวลงพละกำลังจะน้อยลงก็เลยไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรแล้วก็มาที่คำถามสุดท้ายนะครับของคุณ PPP TV มัลโก้ชุบชีวิตโอเด้งใช่ไหมครับไม่ได้ไม่ใช่แน่นอนนะครับอย่างคลิปนี้เนี่ยโอเด้งไม่กลับมาแล้วนะครับอีกทั้งมัลโก้ไม่ได้มีพลังในการชุบชีวิตใครนะครับชุบชีวิตตัวเองได้เท่านั้นเองจึงทำให้นะครับก็เป็นเรื่องน่าเสียดายเหมือนกันนะครับที่โอเด้งนั้นไม่กลับมานะครับในเรื่องวันพีซก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นสปอยด่วนวันพีซตอนที่ 1008 นะครับแล้วก็เป็นถามตอบท้ายคลิปนะครับที่เราทำอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับและพยายามจะทำให้มันมากยิ่งขึ้นเพื่อพูดคุยนะครับกับประชาชนของช่องของเราฝากไว้ด้วยละกันและสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนของผมฝากไว้ด้วยละกันสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ